ปัจจุบันผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น โรคเรื้อรังต่างๆก็มีมากขึ้น ดังนั้นการใช้ยาเพื่อใช้ในการรักษาและป้องกันโรคก็จะมีมากตามไปด้วย ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาจากการใช้ยา เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดซึมยา การเปลี่ยนแปลงยา หรือการขับถ่ายยา ดังนั้นจึงอาจเกิดปัญหาเรื่องของระดับยาในเลือดที่สูง จนเกิดความเป็นพิษในผู้สูงอายุ การใช้ยาในผู้สูงอายุ จึงควรได้รับความร่วมมือจากตัวผู้สูงอายุเอง และผู้ดูแล เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ และปลอดภัยมากที่สุดในการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุ อันดับแรกผู้สูงอายุควรจะมีความเข้าใจก่อน ว่ายาที่ได้รับไปมีประโยชน์อย่างไร มีวิธีการใช้อย่างไร มีผลข้างเคียงที่สำคัญอะไร ควรจะมีการสอบถามแพทย์ให้ชัดเจน เพื่อที่ว่าผู้สูงอายุจะได้มีความมั่นใจ ที่จะรับประทานยาตรงตามที่แพทย์สั่ง ถัดไปคือการอ่านฉลากยาให้ถูกต้องและครบถ้วน เพื่อที่ผู้สูงอายุจะได้รับประทานยาได้อย่างถูกต้องตามขนาดวิธีใช้และตรงเวลา ข้อสาม ควรรับประทานยาให้ตรงตามที่แพทย์สั่ง ไม่ควรปรับเปลี่ยนขนาดยาหรือหยุดยาเอง ยกเว้นในกรณีที่เกิดผลข้างเคียงจากยาให้รีบปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรโดยเร็ว สี่ ถ้าผู้สูงอายุได้รับการรักษาจากแพทย์หลายท่าน ในการที่จะไปพบแพทย์แต่ละครั้ง ผู้สูงอายุควรจะนำยาที่รับประทานทั้งหมดไปพบแพทย์ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับยาซ้ำซ้อน หรือเกิดปฏิกิริยาระหว่างยา ห้า ผู้สูงอายุควรมาติดตามการรักษากับแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ผู้สูงอายุบางรายอาจจะประสบปัญหาในการเดินทาง อาจจะด้วยตัวปัญหาของผู้สูงอายุเอง หรือเรื่องค่าใช้จ่าย จึงให้ญาติมารับยาแทน ทำให้แพทย์ไม่สามารถปรับเปลี่ยนขนาดยาได้ตามสภาพปัจจุบันของผู้สูงอายุ หก ผู้สูงอายุไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง ประเทศไทยเป็นประเทศที่หาซื้อยาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน สมุนไพร อาหารเสริม วิตามินต่างๆ ทำให้อาจเกิดปัญหาได้รับยามากเกินความจำเป็น ดังนั้นหากผู้สูงอายุอยากจะรับประทานอาหารเสริม หรือวิตามิน หรือยาใหม่ๆเพิ่มให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ หนึ่ง ยาแก้ปวดและลดการอักเสบ ผู้สูงอายุมักจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยตามข้อ ทำให้ต้องได้รับยาแก้ปวดลดการอักเสบ ซึ่งยากลุ่มนี้มีผลข้างเคียง อาจทำให้เกิดปัญหาเลือดออกในทางเดินอาหาร ในบางรายถ้าใช้ไปนานๆ อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการบวม ความดันโลหิตสูง บางรายอาจจะมีปัญหาเรื่องของไตวายเกิดขึ้นได้ กลุ่มยานอนหลับและยาคลายกังวล ผู้สูงอายุบางรายมีความวิตกกังวลสูง บางรายมีปัญหานอนไม่หลับ ยาในกลุ่มนี้จะทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาในเรื่องของอาการมึนงง บางรายอาจเกิดปัญหาในเรื่องการพลัดตกหกล้ม และเกิดปัญหาในเรื่องของกระดูกหักตามมา ดังนั้นหากผู้สูงอายุรายใดมีปัญหาเรื่องของความวิตกกังวล และอาการนอนไม่หลับ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะหาสาเหตุและให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไป สาม กลุ่มยาแก้แพ้และยาลดน้ำมูก โดยเฉพาะกลุ่มยาแก้แพ้กลุ่มเก่าๆ ยากลุ่มนี้แม้จะลดน้ำมูกได้แห้งดี แต่อาจจะทำให้ปัญหาง่วงซึมเป็นมากขึ้น ในบางรายถ้าใช้ไปนานๆ อาจเกิดภาวะสับสน ปัสสาวะลำบาก จึงไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุซื้อยาแก้หวัดรับประทานเอง ปัญหาเรื่องของอาการหลงลืม ผู้สูงอายุบางรายเริ่มมีอาการหลงลืม จำไม่ได้ว่ายาตัวนี้ต้องกินเมื่อไหร่ กินขนาดเท่าไหร่ ในบางครั้งจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเรากินยาตัวนี้ไปแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจึงจำเป็นที่จะต้องมีผู้ดูแลในการช่วยตรวจสอบการกินยาในแต่ละมื้อ ในบางครั้งผู้ดูแลอาจจะต้องเป็นคนที่จัดยาในแต่ละมื้อหรือในแต่ละวันให้กับผู้สูงอายุ สอง ทัศนคติของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุบางรายจะมีความกังวลว่าเมื่อรับประทานยาไปนานๆ จะมีปัญหากับการทำงานของตับและไต ทำให้ผู้สูงอายุอาจจะลดขนาดยาเอง หรือหยุดยาเอง ดังนั้นหากผู้สูงอายุมีความไม่มั่นใจในการใช้ยาใด ให้ปรึกษาแพทย์ผู้รักษาโดยทันที เพราะฉะนั้นการใช้ยาในผู้สูงอายุ จึงต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งตัวผู้สูงอายุเอง ผู้ดูแล รวมถึงแพทย์ เภสัชกร บุคลากรทางการแพทย์ เช่นพยาบาล ในการร่วมกันดูแลผู้สูงอายุ หากมีปัญหาเรื่องของการใช้ยาใดๆ ให้รีบปรึกษาแพทย์ พยาบาล หรือเภสัชกรโดยทันทีนะคะ